สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับแกล้มเด็ดๆมาฝากครับ เมนูหมูมะนาวครับ มื้อนี้สิกินกับผักเคลเด้อครับ เห็นว่าเป็นราชินีของผักใบเขียวเลยเด้อครับ แซ่บที่เด็ดแน่นอนครับพี่น้อง แถมเฮ็ดได้ง่ายๆเด้อครับ นี่ครับผักเคลสดๆเลย ปลูกไว้เองครับพี่น้อง เราก็มาเด็ดใบ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมหมูแล้วครับ มื้อนี้ใส่หมูสันนอกนะครับพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นบางๆจักหน่อยครับมื้อนี้ หลังจากนั้นเราก็มาหมักครับ ใส่รสดีครับ ตามด้วยซอสครับ ผมหมักใส่สองอย่างนี่แหละครับ หมักประมาณจักสามสิบนาทีแล้วครับพี่น้อง ให้มันเข้าเนื้อ หรือว่าถ้าด่วนก็บ่หมักก็ได้ครับ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ส่วนผักเคลเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ มาซอยครับพี่น้อง ซอยคือกะหล่ำเลย กรอบครับผักเคล บ่มีกลิ่นฉุนเลยนะครับ ถือว่าแซ่บอยู่ครับ ซอยกระเทียมจักหน่อยครับ ไว้ถ้ากินกับหรือตกแต่งครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมน้ำพริกราดนะครับ ใส่พริกแดงครับ ตามด้วยกระเทียมครับ ผงนัวครับ แนวขาดบ่ได้ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับพี่น้อง พอละเอียดแล้วก็สิใส่พริกชี้ฟ้าครับ ตำบุบๆพอแตกครับ หลังจากนั้นก็น้ำตาลปี๊บครับ ใส่น้ำกระเทียมดองครับ จักสองช้อน ผู้ใดบ่มีกระเทียมดองก็ใส่น้ำต้มสุกได้นะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็ชิมเบิ่งนะครับ ผมใส่เค็มนำแล้วก็หวานตามจักหน่อยครับพี่น้อง แล้วเราก็ใส่มะนาวเลยครับ ปรุงรสตามมักกันแล้วครับ ความเปรี้ยว คนๆให้เข้ากันแล้วก็ชิมเบิ่งอีกรอบครับ รอบนี้ใส่เปรี้ยวนำเด้อครับพี่น้อง เปรี้ยวนำเค็มตามครับ หวานจักหน่อยครับ แซ่บๆครับ นี่ครับ เป็นตากินบ่ครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ลวกเนื้อหมูเลยนะครับ อันนี้ลวกบ่โดนนะครับ เอาพอสุกครับ เดี๋ยวมันสิแข็งครับ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำออกครับพี่น้อง รอให้เย็นจักหน่อยหนึ่ง ใส่ถาดเลยครับ ตามด้วยน้ำจิ้มครับ ราดแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ก่อนสิคลุกเคล้าก็กินน้ำลำไยจักหน่อยก่อน คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ เสร็จแล้วเราก็เอาผักเคลมาลงจานครับ ผักงามๆครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยหมูมะนาวครับ อันนี้ผมเหลือน้ำจิ้มไว้ท่าราดอยู่เด้อครับ บ่ได้ใส่เบิด ใส่แล้วเราก็ตกแต่งด้วยกระเทียมครับ ตามด้วยผักเคลครับที่เหลือนะครับ ราดน้ำยำเพิ่มครับพี่น้อง เป็นตากินบ่ครับ ตามด้วยผักสะระแหน่ครับ ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ รับรองแซ่บแน่นอน